นุชจะต่อไม้ เอาเร็วๆต่อกันเร็วเร็วเร็ว เอาดูดิ ว้า <laughs> อ่ะดูดูอ่ะต่ออ้าวนุชต่อของนุชสิ ดูซิใครจะต่อสูงกว่ากัน ว้า เอาใหม่ใหม่ อ้าว ดูซิจะต่อได้สูงไหม โอ้ว้ายพี่บูล้มเลย ของนุช ว้า เอาใหม่ ใครต่อได้สูงกว่ากัน นุชหรือพี่บู โอ้พี่บูก็ล้มเหมือนกันเลยพี่บูได้4 อัน อ้าวเอาโดนล้มแล้วล้มแล้วนานล้มเลย ว้ายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขี่ยไม้ไปให้น้องอีกสิบู เอื้อมไปหยิบไม้แหละเลยล้ม อ้าว นี่พี่บูได้4 อันแล้ว อ้าวเทมาอีกแล้วนี่เต็มเลยเอาดูดิ นุชจะได้กี่อันเอ้า
นุชโดน
<laughs>
เอา
เร็ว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  เฮ้ย เอาใหม่เอาต่อใหม่เร็วเร็ว โอ้ยพี่บูได้4 อันแล้วนุชเร็วเร็วสิ นุชจะได้สูงกว่าพี่บูไหม เอาเร็ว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 อันที่3แล้ว ว้า เอาพอยัง เอาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว เร็ว บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายค่ะ